สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการบ้านเราก็มีของดีค่ะวันนี้นะคะรายการบ้านเราก็มีของดีนะคะนกจะมาตามหาของดีที่บ้านกมลากันอีกค่ะซึ่งเขาบอกว่านะคะมีสิ่งที่ขึ้นชื่อนะคะแล้วก็หากินยากเหมือนกันนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าหัวกักนั่นเองค่ะซึ่งพอได้ยินปุ๊บนะคะนกเองก็อยากรู้ค่ะว่าหัวกักเนี่ยนะคะลักษณะมันเป็นยังไงและเขาเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างเพราะเขาบอกว่าเป็นของดีที่อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็นัดผู้รู้เอาไว้ค่ะว่าจะพาไปหาหัวกักกันนะคะและเดี๋ยวเราจะตามกันไปดูนะคะว่าหัวกักเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงไหนอย่างไรค่ะเดี๋ยวตามไปดูค่ะ
หัวกักนี้มันคล้ายๆแกงบอนนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็เดินมากันข้างในสวนนะคะแล้วก็มาเจอพี่ๆทั้งสามคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นกมาตามหาหัวกักค่ะ
อ๋อ
หัวกักนี้ความเป็นมามันเป็นยังไงบ้างคะ
หัวกักมันเป็นพืชที่มีอยู่ในที่ชุ่มชื้นตามตามลำคลองตามตามบางอะนะคะของ
อืม
ของเขานางหงเนี่ยเขาหานหงนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้เขาเรียกเขาอะไรคะ
เขาหานหงอะค่ะ
เขาหานหงค่ะ
เขาหานหงบางน้ำแขกเป็นต้นเป็นเชิงเขาอะค่ะ
อ่าค่ะ
มันเขตติดต่อกันกับอำเภอกระทู้
อือหือ
ค่ะ กับป่าตองบางส่วน
ซึ่งหัวกักนี้เป็นของขึ้นชื่อของกมลาเลยหรือเปล่าคะ
หัวกัก มันไม่ใช่เป็นของขึ้นชื่อสมัยก่อนเขาจะเป็นพืชสมุนไพรใกล้ตัวที่เขาเอามาแกงแกงอะนะคะ
อืม
ทีนี้หัวกักมันจะคล้ายๆบอนเดี๋ยวไปเห็นต้นจริงจะนึกภาพออก
อ๋อคล้ายๆบอน
นี่ด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เวลามาบนสวนนะก็เก็บผักใกล้ตัวอย่างผักกูดซึ่งมีมากที่ชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะอ่าผักกูดรู้จักค่ะรู้จัก
ค่ะแล้วก็ไปถึงเจอไอ้นี่คล้ายๆบอนก็เอามาลองแกงดู
แล้วก็ อ๋อ
มันมันก็
เหมือนบอนใช่ไหมหัวกักนี้แล้วก็
ใช้ได้ ใช้โบคล้ายบอนนะคะ
นานๆครั้งชาวบ้านถึงจะขึ้นมาหาไปทานใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่สมัยก่อนนะมันจะเป็นที่เวลาเข้ามาหุงข้าวกับบนสวนเรียนอะไรอย่างนี้ก็จะเก็บใกล้ตัวมาทีนี้พอต่อมาเนี่ย
อ๋อ
พอเขาปลูกพืชอะไรเงี้ยเขาก็ถางไม่รู้เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักกันนะก็ถางไปคิดว่าเป็นพวกวัชพืช
อืมค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกินได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ทีนี้พอคนรุ่นเก่ามาบอกว่ามันกินได้นะแกงหัวกักแต่ต้องระวังหน่อยมันมีเทคนิคมันไม่งั้นมันจะคันเหมือนบอนนั่นแหละ
อ๋อ อ่าค่ะ
มันจะมีส่วนที่อร่อยคือตอนที่เป็น ก้านของมันกับตอนที่เป็นหัวเขาเรียกหัวกักแต่ว่าความเป็นมานี่เดี๋ยวต้องขอเวลาไปถาม
อือฮึ อืม อ๋อได้แต่คือแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นของที่หากินยาก
ปราชญ์ชาวบ้านก่อน
ใช่
แล้วก็เวลาเราจะได้กินเนี่ยเอาความคันมันออกไปต้องพิถีพิถันนะคะ
ต้องต้องต้องรู้
แต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมเราไปตามหากันก่อนดีกว่าว่ามันอยู่ลักษณะตรงไหนยังไงนะคะเดี๋ยวลืมแนะนำตัวนะคะนี่คือกะนุ้ยนะคะแล้วก็พี่ๆนะคะวันนี้จะพาเราไปหาหัวกักกันค่ะ
ค่ะพี่ๆมาจากกลุ่มกมลากรีนขับซึ่งเราดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะโยงไปถึงท่องเที่ยวเรื่องรีไซเคิลอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวตามกันขึ้นไปข้างบนค่ะไปอีกไกลไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
สี่ห้าร้อยเมตรนะคะ
ทางก็เขาเรียกถ้าเป็นเส้นทางก็เส้นทางเดินป่าของหานหงป้าเอียง
อือฮึ
ทำไมถึงเรียกป้าเอียงสมัยก่อนจะมี ยายไทยพุทธคนหนึ่งอะค่ะเขาไปทำหนำอยู่ข้างบนตรงนู้นอะ ที่สวนของโต๊ะปานโต๊ะอาจนามสกุล กอกอแก้ว
ค่ะ
ทีนี้ พอถามว่าไปไหนก็ไปที่สวนของป้าเอียงไง
อ๋อ ก็เลยเรียกว่าป้า
<laughs> สวนของป้าเอียง
ป้าเอียงขอป้าเอียง
<laughs> ค่ะ
ขอป้าเอียงค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงประมาณเกินครึ่งแล้วว่าตอนนี้เรามาถึงรอยต่อระหว่างสวนของอ่าบางมาดกับ ผู้ใหญ่สุบินและต่อไปก็จะเป็นสวนของบางเล็กกะลมละที่ที่ว่าจะมีที่แกกันแปลงหัวกักเอาไว้อะค่ะเพราะตอนนี้หัวกักกลายเป็นพืชที่ที่ที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้ว
หายาก
พอคนลองชิมรสชาติ
เออเราต้อง
ก็ก็เลยสงวนเอาไว้
เอาไปแกงวันหลังมาแกงให้ช่างภาพกิน
เราจะสังเกตเห็นว่ามันยังคงสภาพเดิมอยู่ของน้ำที่จะมีตลอดทั้งปีตรงนี้เขาเรียกคลองบางตีนเป็ด
อันนี้มันไหลทั้งปีเลยคะ
ทั้งปีเลยค่ะแต่มากบ้างน้อยบ้าง
ดีนะ
เขาเรียกคลองอะไรคะ
บางตีนเป็ดค่ะคลองบางตีนเป็ด
บางตี
ก็ไม่ทราบที่ไปที่มาเหมือนกันแต่มันมีอยู่ในประวัติแต่ว่า แต่แต่ถ้าบอกคลองบางตีนเป็ดก็หมายถึงทางนี้ในขณะที่ถ้าไปขวาทางก่อนที่จะถึงฝายบางหวานก็จะเป็นคลองบางช้างตายอันนั้นน่าทราบว่าทำไมบางช้างตาย
ค่ะ แต่ระหว่างที่เราเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมคะเราก็จะเจอแปลกๆเนาะต้นไม้
แปลกใช่
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
ต้นไม้พื้นถิ่น
เขาก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้นะมัน
นะเออ
เขาจะเว้นเอาไว้อะ
เจ้าของสวนเขาอะไร
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวขึ้นไป ไกลไหมคะ
ขึ้นขึ้นอีกไปน่าจะไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลยนะเพราะมันเราเจอลำตอ
โอ้น้องห้าร้อยเมตรของเขาอะน้องจ๋า
อันนี้เราพูดแบบธรรมชาติเลยนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เส
แมวใช่ไหม
ใช่
แสร้งเลยนะนี่
ห้าห้าร้อยเมตรของแมวอะ
กิโลแมวอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เราไม่ได้เตรียมไว้เลยนะเนี่ยมาแบบนี้เออเนี่ยแบบธรรมชาติ
ใช่ใช่ไม่ได้เตรียมเลยเนี่ยธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วเวลาเรามา หาหัวกักเนี้ยการแต่งกายก็คือเหมือนกะนี้ใช่ไหมคะ
ก็ต้องต้องต้องให้มัน
แล้วอย่างนี้
ต้องทะมัดทะแมงหน่อยนะคะดู
ไม่ต้องเหมือนที่ผ้านองรองเท้าผ้าใบไง
ผ้าใบ
ใช่ใช่
แล้วมีอุปกรณ์อะไรไหมคะเวลา
มีดอย่าง
มี
เรามา
เดียว
จอบใช่ไหมมีที่
มีด
มีดมีดไว้ตัด
มีมีอะไรมีมีตัดอ่ะ
พอตัดนี่ต้นไม้พอตัดนี่มันจะแตกของมันอัตโนมัติแต่ของเราน่าจะใช้วิธีเฉาะเอา
หัก
ขอเอา จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยว
ดึงหัก
ถ้ามาต้องขึ้นแต่งอย่างนี้แหละ
ลืมไปตะกี้
เราต้องหาหัวกักให้เจอก่อน
ถ้ามานี่เราแบบ
ต้อง
ถึงจะ
มา
รู้วิธีการเฉาะการตัดอะไร
ใช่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 
เจอแล้วหัวกัก นี่ไงต้นหัวกัก
เฮ้ ไหนคะเราไปดู
ไหนไปดูกันเราไปดูกัน
ไปดูกันกันไหนหัวกักหัวกักตามหา
โอ้เขาเว้นเอาไว้จริงๆด้วย
ในที่สุดเราก็เจอ
รู้แล้วต้นอย่างนี้ที่สวนแม่ก็มีจริงเหรอ
ลงมาทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้อะค่ะ นี่ไง นี่มันจะอยู่อิงอยู่กับ ก้อนหินน่ะ
เราไม่รู้
มันจะอิงกันอยู่อ่า
ไอ้นุ้ย สอนต้นละต้นหนึ่ง
เดี๋ยวที่อร่อยของมันก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงอ่อนๆนี่คือหัวกัก นี่
ถอนมาเลยเอ้ย
อันนี้อันนี้เขาเว้นเอาไว้นะถึงได้มีเป็นดงอย่างนี้ในสวนของเขา
ไม่หนูถอนไปดูซิอยากดูเหมือนกัน ถอนแล้วเอามาแจงดูว่าตรงไหน
เวลาถอนหัวกักอยากเอาไว้ได้หมดทั้งกอให้เหลือต้นอื่นเพื่อที่มันจะได้ขยายพันธุ์ต่อ
อ๋อ ไหนแล้วแล้วเอาเอาตรงไหนแกง
นี่ไงเนี่ยนี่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 
อ๋อเอาลำต้นมันใช่ไหม
นี่ใช่จะถึงปลายนี้แต่มันจะ
ใช่ อ๋อเหรอ
อ๋อ
มียางอยู่แบบบอนน่ะ
ต้องหายากนะ
ใช่นี่คือต้นหัวกักนะเห็นไหม
เฮ้ยเหมือนจะเคยเห็นปะ
เคยเห็นเยอะแต่เรา
สังเกตใบมันจะแตกต่าง
ใช่แต่เราไม่รู้
เรา
แล้วแล้วถ้ามีหัวกักก็จะมีคู่กันก็คือผักกูด จะสังเกตด้วยเดี๋ยวพี่ๆก็ดู
อืม
แล้วไปปลูกไว้ในกระถางที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ผักกูด ได้แต่ให้มันให้ให้ให้ชุ่มน้ำนะพี่นะ
ชอบน้ำชอบ
ใช่
อันนี้คือเถาะใช่ไหมคะเรียกว่าเถาะ
เนี่ยจ้ะ ถอนขึ้นมาค่ะ
ถอน
แล้วเราก็จะตั้งเอ่อถ้าเจ้าของเขาจริงๆเขาจะต้องเว้นเอาไว้นะเพื่อให้มันมันมันแตกต่ออย่า
แต่งแต่งแต่งเก่ง
โอ้
ไป
อืม
หายากหายากหายากกว่าจะได้ใช่
ถอนหมด ในนี้เนี่ย เราก็จะไปถึง ตัดรากตัดรากเสร็จแล้วก็ไอ้ตรงไหนที่มันแข็งก็ ไม่เอาแต่ส่วนมากจะกินได้หมดแล้วก็ปอก
ตัดทิ้ง อ๋อ
ปอกเปลือกบางๆ
นี่ ยาสมุนไพรชนิดหนึ่งสมุนไพรนั่นนี่
เนี่ยค่ะ อร่อยอร่อย
อร่อย
นี่คือหัวกักเห็นไหมเรามาไม่นานเลยหัวกักมันจะอยู่ใต้ต้นมังคุดใต้ต้นทุเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ลงไปด้านหน้า
มันชอบที่ร่มใช่ไหม
นี่สวนของโต๊ะ
พี่นกมาเถอะเร็ว
โต๊ะอาโต๊ะปานอ่ะ
นี่กำลังจะไปเถาะ
ลงมาเถอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินกันมาพอสมควรนะคะ เจอแล้วค่ะเจ้าหัวกักนะคะ มาทั้งต้นเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ เขาเรียกว่ากระบวนการทำมันอะนะคะ ว่ากว่าจะออกมาเป็นอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะมีขั้นตอนการทำอีกยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าดูแลอีกนานค่ะกว่าจะได้กิน
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ของอร่อยต้องใช้เวลา
มันจะมีไอ้มันจะมีอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมเราก็เลือกเอาต้นที่แบบว่าลำต้นมันสวยๆอ่ะ
อ๋อนี่นี่นะ มีสวยยัง
อ่าแงะแล้วหักเลยอย่างเงี้ยเอาทีละต้นเหมือนเราถอนตะไคร้อ่ะ
อ่ะ
นึกออกไหมคะเหมือนเราถอนตะไคร้อ่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็แงะเอามาทีทีละหัวทีละหัวเพื่อจะให้รากของมันคงความสมบูรณ์เอาไว้
โอ้ย คุณผู้ชมตอนนี้นกกำลัง อย่างนี้ป่ะคะ
ค่ะเอาเอาต้นง่ายๆเลยค่ะน้องอ่า
อื ม
เราได้มาแล้วหนึ่ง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 ก้าน อันนี้น่าจะใช้แกงได้หมดเลยเพราะมันยังอ่อนอยู่สองก้านเนี้ยค่ะความอร่อยจะอยู่ตรงนี้
อ๋อพอเราพอเราหักตรงนี้มันออกนะคะ
มันมันจะออกมันจะมันจะแตกแตกต่ออีกอะค่ะ
มันจะออกหน่ออีกใช่ไหมคะ โอเค
นั้น
โอ้ยง่ายมากการการการ
ง่ายมาก ไปแกะกออื่นมั่งนะเหลือเหลือไว้
เถาะมันนะง่ายแต่เวลาขึ้นมานี่ไม่ง่าย
เหลือไว้ให้แตกเอาเอากออื่นๆมั่งอย่าเถาะกอเดียว
โอเค อ๋อต้องเผื่อมันใหญ่เล็กนี่คือได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ ได้ได้ก็เลือกเอาว่าเหมือนเราถอนมันนะคะเราก็เลือกเอามันที่เส้นออกอวบๆหน่อย
แล้วรากมันข้างล่างมันไม่ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วเวลาเคี้ยวมันจะได้
ถอนมัน
ไม่ไม่ไม่ควรจะเอามาทั้งหมดนะคะ อย่าถอนกอเดียวนะถอนเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ไม่รู้ฉันถอนหมดแน่
พอแล้ว
ไม่ปลาไปแกงพุงปลา
แล้วถาม ตอนนี้ก่อนว่าหนึ่งหนึ่งหม้ออาหารใช้กี่ลำต้น
ได้
เยอะได้
ได้ค่ะได้นั่นนะคะ
อันนี้ได้สักหม้อหรือยังคะเนี่ย
น่าจะได้นะเพราะ
น่าจะได้นะคะ
เวลาเราแกงอ่าหม้อเล็กๆ
โอเค
เดียวอะได้แล้ว
<laughs> ก็คงจะต้องกลับมาค่ะเพื่อที่จะไป
ลอง ไปกลับ
ไปทำ
ไปทำไอ้ตัวนี้ค่ะ
<laughs>
ทำตัวนี้อีกขอบคุณค่ะไป ไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะ
ดี ซี Cable ที วี ผู้ผลิตรายการวาไรตี้ท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สื่อสร้างสรรค์เพื่องานชุมชน พร้อมกันนี้ยังผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่าน ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ด้วยภาพและเสียงที่คมชัด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปด ค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากที่เราได้ขึ้นไปหาหัวกักกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมานะคะ เข้าสู่ภาวะปกติกันนะคะเมื่อกี้เนี่ยร้อนมากเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะได้แต่ละแต่ละก้านเขาเรียกอะไรนะ เป็นหน่อเป็นอะไรคะ
หัวกัก
หัวกักนะเขาเรียกแบบเป็นหน่อใช่ไหมนั่นแหละกว่าจะได้นะคะ ก็คือแบบทุลักทุเลมากๆเลยค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะคะ ก็ยอมนะคะ ตอนนี้มาถึงกระบวนการต่อไปค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งทำอะไรกันอยู่คะเอาหัวกักมาหั่นเป็นเป็นท่อนๆนะคะ สังเกตได้ตอนนี้กำลังทำอะไรกันคะ
ปอกเปลือกค่ะ
ปอกเปลือกเดี๋ยวตตอนนี้นะคะ การปอกเปลือกสังเกตได้ว่าคนนี้ไม่สวมถุงมือ คนนี้สวมถุงมือ เพราะอะไรคะ
โอ้มันจะคัน
มันจะคันเหรอคะแล้วก้าไม่คันเหรอคะ
ไม่คันค่ะ
อ้าว
แล้วแต่
กะคันเหรอคะ
กะคัน กะเป็นคนปะคันเลย
<laughs> แล้วหนู แล้วแล้วแล้วนกจะใส่ถุงมือดีไหมคะเนี่ยแล้วมันจะออกฤทธิ์นานไหมคะพอเราจับแล้วมันจะคันเลยไหมหรือว่า
ไม่
ไม่
ยังไง
คันไม่คัน
ไม่ไม่
ไม่คันบางคน
ต้องรอ
บางคนก็คันบางคนก็ไม่คัน
บางคนก็คันเลยนะขอไม่ใช้นะคะ
จ้า
โอเคอันไหนที่สามารถที่จะแบบว่าปอกเปลือกได้บ้างอันนี้ใช่ไหมคะ อันไหน
นี่
อันนี้ อันนี้ต้องตัดออกไหมคะ
ตัดออกค่ะ
ตัดออก นี่เออมันก็นิ่มดีนะคะนิ่มมากอะค่ะมันไม่แข็งอะแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือแบบ
อ่า
อย่างนี้เลยเหรอไหนก้าลองช่วยสาธิตหน่อยค่ะ
อ่า
อย่างนี้ปะ
เอาแบบนี้ไหมอ่ะ
เอาแบบนี้ก็ได้
เอออ่านั่น
ทำไม่เป็นอ่ะ
ขูดเลยเอาขูดเลยขูด
ขูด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 
อ๋อ
เลยเออแบบนั้นเนี่ย
มันยาวไปไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ยาวนี่
ไม่ขูดไปยาวๆเลย
ขูดไปเลย
แล้วแต่เรา
ยาวไปยาวไปแล้วแต่ถนัดอ่า
แล้วแต่เราถนัดนี่ ถ้าถ้าปอกเปลือกก็ปอกแบบนี้
นานไหมคะเนี่ยอ๋อ
มันจะช้าไงถ้าปอก
จากที่เราขึ้นเข้าไปตามหาหัวกักจนพบแล้วนะคะเราก็ได้พาหัวกักมาที่บ้านกะวัน มาทำมาแกงให้ทีนี้จะได้รู้ว่ารสชาติของหัวกักกันเป็นเป็นอย่างไรตอนนี้เครื่องก็ตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หัวกักนะจะมีอยู่นิดนึงถ้าว่าแกงไม่เป็นอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะคันเพราะมันเป็นพืชประเภทบอนเพราะฉะนั้นขั้นตอนของการทำเผยให้อย่าให้คันให้ร่อย ให้สมกับวันนี้เราจะแกงหัวกักกับปลาเค็มกะวันจะเป็นคนอธิบายอะค่ะว่าเราทำขั้นตอนต่อไปทำกันอย่างไรค่ะ
คือเอามาโปไอ้หน่วยเอามาให้เซ็ตถึงมาโปโปเซ็ตถึงโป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 เซ็ตถึงเชนามเชนามเซ็ตถึงขนาดถึงต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนนะพอต้มน้ำร้อนถึงไง ได้รู้รู้ ซึ่งอันนี้ลงน้ำโรนเบาเลือดไอ้ตึ้งลงไปรั้ว
กรรมวิธีของการ
อ่า
ลวกหัวกักเพื่อขจัดความคัน
เผื่อไม้คาน ซึ่งบางคนนั้นเขาเก่งก็ไม่รู้ว่า เขาไม่ไม่น่านถึงคาน
น้ำสีแดงนั่นน้ำปูนอะไร
คือน้ำปูนใส่ปูนนิดนึง
น้ำปูน
กันเผื่อว่าเออให้ให้มันมันรัดข้างโน้ถึงข้างในได้ ได้เปื่อยได้นวลถึงบางทีก็ถ้าว่าไม่ใช่น้ำปูนมันจะ แบบว่าเพ่เพ่หมด
คล้ายๆกับกรอบนอกนุ่มในขนมโปงและกาสูตรคล้ายๆกันแต่นี่ย้ายมันเละ
เออใช่ใช่ใช่แบบนั้นเนี่ย ยายมันเละ
มันจะคงรูปของหัวกักกะวายแต่ว่าข้างในมันจะ
อ่า
เขาเรียกว่าเพื่อนุ่มนุ่มในเนื้อของ
นุ่มนุ่ม
อ่ากักจริงๆอ่ะ เครื่องแกงก็ใช้เครื่องแกงสูตรเดียวกับเครื่องแกงกะทิทั่วไปใช่ไหมคะกะวัน
ค่ะคือแกงแบบเครื่องแกงแบบโบราณนั่น
ค่ะ
ถึงใส่หลีปีใส่ว่าหอมใส่เคย
แล้วก็มาตำ
เลยก็ใส่กะปิแต่ว่ากะปิต้องให้ร้อยนะแกงจะได้ร้อย
อ่าต้อง ต้องกะปิต้องขัดเกรดนะ
ต้องขัดเกตถึงกะปินี้ที่ซื้อที่ไม้ข้าวมา
เอากะปิน้ำพริกมาเลย อ่ากะปิของกลุ่มเครือข่ายแม่บ้านด้วยกัน
กลุ่มเครือข่ายเอ่อก็แม่บ้าน รถจนเปื้อนหมดเลย
ทีนี้เราก็รอเลยนะ
เขาเขาไปพลิกไปเปิดอย่างไร
เราก็รอกับกะทิกระเทียมมา
รอ
ให้มันเดือดไปเลย
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าหาน้ำที่กะเปียนมาเลย
ทีนี้เราก็ต้องรอให้หัวกักเดือด
เนี่ยถ้าถ้าถ้าว่ามันนี่มันจะคันนะถ้าว่าใส่ถุงมือมันจะไม่คันนี่คัน
ทีนี้เคล็ดลับของกะวันก็คือว่าแช่น้ำปูนก่อนเพื่อที่จะรักษาความกรอบมัน ให้มันคงรูปเดิมแต่ในขณะเดียวกันเนื้อในของของของหัวกักอ่ะก็ยังคงคงรสชาติเหมือนเดิมเนียนเนียนนะเวลาถ้าชิมจริงๆเดียวพิธีกรน้องนกจะชิมแล้วจะทำท่าอืมเนียนอย่างเนี้ย มันอยู่ส่วนผสมระหว่างไออ่าบอน
ปลาเค็มนี่คือทำเอง
อ่าเก่ง
ปลาเค็มทำเองซึ่งปลาเค็มไม่ได้ซื้อมาซึ่งซื้อมาเป็นตัวสดซึ่งกันนะถึงมาผ่าล่างผ่าล่างเสร็จถึงมักเอาไว้ประมาณห้าวันพอมักไว้ห้าวันเสร็จถึงคอยผ่ามาตะเดดนี่เลยได้ซึ่งมันไม่ปลอดสารพิษไม่ใช่ยาได้ได้
สมัยก่อนถ้าแกงหัวกักสักทีเป็นเรื่องกูราหุ่นพอต้องขึ้นไปบนเข้าไปหาหัวกักมา ต้องไปหาป่าต้องไปตำป่าเค็มมาต้องคูดปลาแต่ตอนนี้สำเร็จรูป
ขั้นตอนต่อไปนะก็จะเป็นวิธีการปรุงแล้วนะคะหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะเครื่องแกงก็เสร็จแล้วปลาเค็มก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปนี้ก็คือ การตั้งหม้อนะคะแล้วก็จะใส่น้ำกะทิใช่ไหมคะ
จ้าหางกะทิก่อน
หางกะทิก่อน ต้องเป็นกะทิสด
กะทิสดค่ะ
ถึงจะได้รสชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว้าว ใช้กะทิสักประมาณกี่หน่วยอันนี้อ่ะเรา
ซึ่งไอ้เนียนเออใช้กะทิส่งลูก
สองโลต้องให้เดือดก่อนไหมถึงใส่เครื่องแกง
ให้เดือดก่อน
เราว่าเหยาะเครื่องก็คิดว่าอดเลย
เออเปื่อยเลย
อดเหยาะเครื่อง
น่าดีเลยนะ ขันมา เปื่อยมา
ชิมได้ไหมอ่ะ
เปื่อย ชิมได้เลยด้วยก็จิ้มก็จุ่มน้ำจุ่มกันยัง
อ๋อนี่คือลวกจิ้มได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ลองกินเลยนะ
ลองกินได้
เฮ้ยมัน อืมกินกับน้ำชุบน่าอร่อยนะ
เฮ้ย กินโร่อันนี้ก็จุ่มน้ำจุ่ม
อืม เนาะ มันมัน
อืม
ลื่นๆ แต่คือ
กินหลักโซ่ไปทางเนี้ย
มันที่กาบอกถ้าทำไม่ดีก็คือจะคันใช่ไหมคะป้ากาคันใช่ไหมคะ
คันคัน เออป้าขันเลยขันโค
คันคอ
ขันโคมาเก่งกันบนนั่น
อืม ก็เป็นขั้นตอนการใส่เครื่องแกงนะคะ
ใส่เครื่องแกง
อ่าต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่ปลาเค็มแล้วจ้า
อ่ะ ใส่ปลาเค็ม
ปลาเค็มทำเองด้วยนะ
เอง โคตรสารพิษ
เราสั่นผิดชิ้นใหญ่ๆเนื้อแน่นๆจัดไป
เนื้อแน่นๆจัดไป เอานี่ใส่ดี
มาแล้วค่ะพระเอกของเรา
หัวกา
หัวกัก แอล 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 โอ้โห ทิ้งไว้นานไหมคะนี่
อีกเดียวตัวเปื่อยก็ได้กันเลย
เปื้อนก็ได้การ คลุก โอ้ยต้องให้มันเข้าเข้าเนื้อเข้าทีนะ
เจ้า
เป็นไงคะ ซีสค่ะซีสค่ะ ฮะ ฮะ ยืนเฝ้าเลย
หัวกะทิ
จัดไป ว้าว
จัดไป จัดไปหัวกะทิ
เยี่ยมถุง เยี่ยมถุง
เด่นเดี๋ยวอ่างมาสักพักปิดป้าสักพัก นะค่ะได้เลย
ค่ะเดี๋ยวเราก็รออีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้เดือดแล้วก็ให้น้ำกะทิเนี้ยเข้าเนื้อหัวกักแล้วก็ปลาเค็มสักนิดหนึ่งนะคะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้วค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเลย เพื่อจะให้มันเดือดได้ที่ ตอนนี้นะคะได้กลิ่นหอมนะคะของแกงหัวกักมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ใกล้จะได้ทานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ต้องเพิ่มเครื่องปรุงอะไรลงไปอีกไหมคะ
ใกล้เลย ไม่ต้องเพิ่มเลยค่ะเพราะ
ไม่เพิ่มแล้วอร่อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะไม่ใส่ผงชู
ดาวีครับ อือ อร่อย
ปลาเค็มเลย
ปลาเค็มอร่อย มันก็เป็นรสชาติของปลาเค็มอะค่ะแต่ว่าน้ำแกงอะก็
เป็นกะทิ
ได้ความเป็นปลาเค็มนิดนึงอ่าแล้วก็หัวกักก็เข้าเข้าเนื้อกะทิแล้วก็ความเป็นปลาเค็มเข้าไปในหัวกักด้วย
เออ อ่า
สุดยอดสุดยอด เสร็จแล้วจะได้กินแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
ต้องกินกับข้าว ข้อเลยนะถ้วยนี้
เอาเลยได้นะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการบ้านเราก็มีของดีวันนี้นะคะ ได้รู้ค่ะว่าบ้านกมลาของเราก็ยังมีของดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือหัวกักนั่นเองค่ะ ตั้งแต่การไปตามหานะคะ มาทำขั้นตอนต่างๆ ตอนนี้ก็สำเร็จเป็นหนึ่งเมนูแล้วนะคะ ก็คือเอามาแกงกะทิปลาเค็มนะคะ ซึ่งเป็นปลาเค็มที่กะหวานนะคะได้ทำเองด้วยนะคะ ชิมแล้วอร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องขอตัวนะคะ ไปทานข้าวกับหัวกักกันดีกว่านะคะ ท้องร้องมากแล้วก็หิวมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณก้าหนุ่ยนะคะ แล้วก็ก้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้ที่ให้เราได้มาลิ้มลองความอร่อยกับของดีที่บ้านกมลาก็คือหัวกักนั่นเองค่ะ เทปหน้านะคะ ของดีที่ไหนอย่างไรนะคะ ติดตามกันได้ที่ช่อง สอง ดี ซี Cable ที วี นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยค่ะ